สวัสดีครับผม ผมวินัยเที่ยวอาหารเรื่องลี้ลับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ผีบ้านพักครูนะฮะ จะมาเล่าเรื่องผีไม้ตะเคียนนะฮะ เป็นเรื่องราวของคุณครูต่างจังหวัดคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเจอนะฮะ เพราะว่าตอนคุยกับท่านสมัยนู้นท่านก็อายุมากแล้วนะครับ ตอนหลังสมัยนี้ไม่ได้เจอท่านนานนะ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือว่า แต่เรื่องเกษียณเขาเกษียณไปนานแล้วนะครับ ก่อนอื่นจะมาเล่าเรื่องนั้นนะฮะ และผมจะให้พระคาถาแคล้วคลาดปลอดภัยที่พุทธคุณพุทธพุทธคุณสูงนะฮะของคนจังหวัดชัยนาทอีกบทหนึ่งนะครับ เป็นคาถาสั้นนะ ที่แรกจะให้คาถายาวนะ เกิดอาการอุบัติเหตุบางอย่างนะครับ ก็เลยให้พระคาถาสั้นดีกว่านะครับ ก่อนอื่นผมจะมาพูดถึงเรื่องบางเรื่องนะฮะ ที่ผู้ชมบางคนเขาสงสัยนะหรือยังไงนะ ว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาผมจะเห็นหน้าค่าตาได้ยังไงนะฮะ นะมีนะฮะมีคนสงสัยมีคนอยากเห็นนะครับ ก็คือถ้าอยากดูว่ารูปร่างหน้าตาผมเป็นยังไงนะ ผมไม่ค่อยได้ลงใน YouTube นะฮะ ให้ไปดูใน Facebook นะครับ Facebook ผมชื่อวินัยพุ่มฟองฟูนะฮะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ เฟซภาษาอังกฤษผมก็ยังเข้าไม่ได้ แต่รูปในนั้นก็เยอะนะฮะ เฟซภาษาไทย เข้าไปดูได้นะครับ วินัยพุ่มฟองฟูนะฮะ เข้าไปดูได้ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สถานะโสดนะครับผมนะ <coughs> ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องผีนะ ว่าอืมอยากจะมาถามคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะ ว่าคุณสมมุติว่าถ้าคุณอยู่บ้านในต่างจังหวัดนี้ในในต่างจังหวัดที่ว่ามีสถานที่วังเวงน่ากลัว หรือบ้านร้างแล้วบ้าน บ้านไม่ก็ไม่ใช่ร้างห่างผู้คนหน่อยเงี้ยกลางคืนดึกๆอะไรเงี้ยคุณกลัวผีในช่วงไหนเพราะแต่ละคนกลัวผีในช่วงในเวลาในสถานที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบางคนกลัวเวลาเข้าห้องน้ำตอนดึกๆเนาะ บางคนกลัวตอนเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ย เพราะว่าบันไดบ้านไม้ต่างจังหวัดนะส่วนมากจะโปร่งใช่ไหม กลัวผีจับแข้งจับขาอะไรทำนองนั้นนะนะ หรือไม่ก็กลัวช่วงหมาหอน หรือกลัวช่วงข้างบ้านมีงานศพอะไรทำนองนี้นะฮะ มีนะ รูปแบบการกลัวของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากถามและก็คอมเมนต์ระบุได้ก็ดีนะฮะ เพื่อเป็นความรู้หรือการแลกเปลี่ยนหรือความหลากหลายหรือความบันเทิงนะฮะ หรือเป็นการร่วมกิจกรรมอะไรทำนองนี้นะครับผม ก็ มาเล่าให้ฟังนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเราก็ไม่รู้ว่าท่านเข้ามาติดตามตั้งนานเนาะมีพี่คนหนึ่ง <laughs> ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมนะ ก็ช่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่มีคนดูนะฮะคลิปสูงสุดของผมก็เกือบ สามร้อยกว่าชั่วโมงนะฮะ ขึ้นสามร้อยกว่านะฮะ ตอนนั้นเมื่อแปดวันที่แล้ว ได้สามร้อยหนึ่งชั่วโมง นะฮะมาวันนี้ได้สามร้อยสิบห้าชั่วโมงแสดงว่ามีคนดูคลิปนั้นวันละเกือบสองชั่วโมงนะฮะ ก็โอเค <laughs> แต่แต่ได้ยอดชมนะเป็นชั่วโมงนะสี่ร้อย สี่พันหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมงเกือบสองร้อยนะฮะแต่มันเลยปีมาแล้วเดือนหนึ่งนะครับ ก็เลยรู้สึกเสียดายนะฮะ ถ้าอยู่ในช่วง ภายในหนึ่งหนึ่งปีนะ สี่พัน ชั่วโมงก็ผมผ่านด่านนี้ผมจะสบายใจมากที่สุดนะฮะ เพราะว่าด่าน หนึ่งพัน คนยังไงก็เขาไม่มีไม่ได้ระบุเวลานะพร้อมครบเมื่อไหร่ก็ผ่านเมื่อนั้นนะฮะ ก็ สุดยอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณน้ำจิตน้ำใจทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ ช่องแบบนี้ธรรมดานะฮะ ถ่ายคลิปไม่มีภาพอะไรมากมายแต่มีคนดูคนรับชมนะฮะโอเคนะฮะรู้สึกดีใจนะครับผม นะ อยากเห็นตัวจริงให้ไปดูเฟซนะฮะ เฟซบุ๊ก วินัยพุ่มพองฟูนะฮะภาษาไทยฝรั่งภาษาอังกฤษนะครับผม ทีนี้มาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับผีนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องผีนะครับ คือ ผมได้รู้จักกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะนานแล้วนะ นะ สมัยผมก็อายุยัง ไม่เยอะนะฮะสิบกว่าปีทำนองนั้นนะ ประมาณช่วงนู้นนะแต่ตอนนั้นท่านก็อายุเยอะนะ ก็คือท่าน เล่าให้ฟังว่าท่านเป็นครูที่บรรจุใหม่นะตอนนั้น ก็ เรื่องเกิดกับท่านก็นานเหมือนกันนะก็ก่อนตอนที่จะเล่าให้ผมฟังเรื่องก็เกิดกับเกิดขึ้นกับท่านก็นานเป็น สิบกว่าปียี่สิบปีเหมือนกันบอกสมัยท่านยังเป็น ตอนคุยกับผมก็นานนะนะ คือเรื่องเรื่องสมัยเก่าจริงๆนะถ้าเป็นภาษาเหนือก็เรื่องสมัยบักเก่าเลยทำนองนั้นนะนะ <laughs> คือท่านเป็นครูที่บรรจุใหม่นะฮะ ได้บรรจุในต่างจังหวัดเนาะ ก็ย้ายไปบรรจุสมัยก่อนนี่โรงเรียนบ้านโรงเรียนต่างจังหวัดนะ เขาบอกว่าบรรจุใหม่ได้ย้ายไปสอนในต่างจังหวัดภาคเหนือช่วงฤดูหนาวนะครูคนนั้นก็พูดนะ โรงเรียนบ้านนอกตามต่างจังหวัดนะส่วนมากจะเป็นอาคารไม้ใช่ไหมเป็นอาคารไม้หนึ่งอาคารไม้ สองบ้านพักครูก็จะมีไม่กี่หลังนะฮะ สองถึงสามหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยมีครูอยู่นะฮะเพราะครูบางคนส่วนใหญ่ นะครับ เขาก็ จะไปหาเช่าบ้านอยู่ตามตัวอำเภอซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่สอนประมาณ สี่ห้า กิโลอะไรทำนองเนี้ย ไปแบบเช้าเช้ามาเย็นกลับนะเพราะครูเขาเริ่มสอน นะ เริ่มสอนจริงๆก็ สองโมงกว่าขึ้นนะนะเพราะนักเรียนเข้าแถวสองโมงหรือสามโมงเราก็จำไม่ได้นะสมัยนักเรียนประถมนะสามโมงหรือยังไงเนี่ย ก็มาสายนิดหนึ่งก็ยังได้นะฮะใช่ไหม น่าจะสามโมงมากกว่า นะ สามโมงเช้านะเก้าโมงประมาณนั้นนะนักเรียนเข้าเรียนต่างจังหวัดนะสมัยนู้นนะสมัยนู้นนะ ไม่ได้สองโมงเหมือนทุกวันนี้นะสามโมงเก้าโมงเช้านะฮะ อาคารบ้านเรียนก็เป็น อาคารไม้นะบ้านพักครูก็มีสองสามหลังก็เป็นไม้เป็นไม้เหมือนกันนะฮะก็ไม่ค่อยมีคุณครูอยู่เท่าไหร่เพราะคุณครูส่วนใหญ่ก็จะไปเช่าบ้านอยู่ตามตัวอำเภอหรือตามหมู่บ้านที่ ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะอยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้ เครื่องอุปโภคบริโภคชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเพื่อความสะดวกสบายในชีวิตนะเนาะ ก็เพราะว่า ถ้าเป็นหมู่บ้านที่ เป็นโรงเรียนที่เขาไปสอนจริงๆอ่ะไม่ค่อยจะมี แบบอาหารการกินอะไรหลายๆอย่างนะ แบบไม่ค่อยมีตลาดอะนะสมัยนู้นนะเนาะ แล้วบ้านพักครูน่ะ บ้านพักครูสมัยนู้นนะเขาคนเหนือนะเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีนางตะเคียนหรือผีต้นไม้ตะเคียนเหมือนคนภาคกลางและคนภาคอื่นนะ บางทีอาคารของ ของรัฐของหลวงนะสมัยนู้นนะ ก็ด้วยเหตุผลเราไม่ไม่พูดดีกว่านะ ใช้ไม้ตะเคียนทำเงี้ยเป็นไม้แบบราคาไม่สูงพูดง่ายๆนะ ทำเงี้ย นะ แต่ครูคุณครูคนนั้นที่อาจารย์ท่านนั้นที่ย้ายเข้าไปทำนะเป็นครูใหม่เนาะครูใหม่แล้วท่านค่อนข้างจะมีฐานะคือมีรถกระบะมีอะไรเงี้ยสมัยนู้นเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามีอืม แต่ท่านก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ให้เราฟังมากมายนะ ก็ ด้วยความแบบไม่อยากให้เกิดความยุ่งยากกับตัวเองด้วยเข้าไปใหม่เงี้ยเขาก็เลยเข้าไป อยู่ในบ้านพักครูที่มีอยู่แล้วนะเป็นบ้านไม้นะใช่ไหม เข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยความเป็นผู้ชายนะเขาก็ไม่ใจใจถึงหน่อยเขาไม่กลัวพูดง่ายๆนะ โดยความแบบมั่นอะมั่นในตัวเองอะไรเงี้ยก็ธรรมดามันก็มีคนประเภทนี้อยู่นะแบบ ไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรเงี้ยมีจริงนะคนนะ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะครับ ก็ย้ายเข้าไปอยู่ก็ขนของเข้าไปอยู่เนาะ ด้วยที่ว่า วันแรกที่เข้าไปอยู่เนาะ ตอนประมาณสามสี่ทุ่ม นะพอเป็นเป็นเวลากลางคืนมันเข้าเขาขนของย้ายเข้าไปอยู่เก็บเรียบร้อยนะก็อย่าพูดแบบรวบรัดพูดให้เข้าใจนะ เดี๋ยวว่าคนฟังจะว่าเออพูดมากพูดอะไรนะพูดให้เข้าใจว่าสถานว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรยังไงนะ แล้วอีกอย่างเขาบอกว่าทำไมผมไม่ทำภาพทำอะไรแบบ ช่องผมเป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าทำเป็นแนวแอนิเมชันก็จะเป็นแนวภาพยนตร์แนวการ์ตูนแล้วก็จะออกไปแนวนั้นไปนะแล้วแต่ความเชื่อนะ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ซึ่งผมเป็นคนคิดอย่างเงี้ยว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นธรรมชาตินะ ก็บกเข้ามาเรื่อง คุณครูที่ว่าเขาย้ายของเข้าไปอยู่แล้วนะฮะอยู่เรียบร้อยเสร็จงานย้ายเรียบร้อยแล้วครับเขาก็นอนนะนอนในบ้านพักครูที่เป็นอาคารไม้เก่านะบ้าน โรงเรียน บ้านนอกสมัยเก่านะภาคเหนือเองเงี้ย ช่วง หัวค่ำเนาะ สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยก็มีเสียงหมาหอนนะนะ เสียงหมาหอนเกี้ยวกาวอะไรเงี้ยครูคนนั้นเขาก็เล่าให้ผมฟัง ท่านก็ ไม่ได้สนใจก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้สนใจไม่ได้นั่นก็นอนหลับ พอห้าทุ่ม นะ ก็มีเสียงเคาะประตูนะ เสียงเคาะประตูก็เคาะก็ไม่เบานะแกก็ว่าเสียงเคาะดังเหมือนกันแต่แปลกนะไม่มีเสียงเดินขึ้นบันไดแต่มีเสียงเคาะประตูเขาบอก โดยความคิดของครูนะเขาก็ว่า เป็นโจรผู้ร้ายหรือเปล่าเป็นเป็นแบบโดยว่าคนต่างถิ่นนะเนาะเขาก็ต้องกลัวไว้ก่อนนะเนาะ เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกผีสางหรอกคนเราส่วนมากคนส่วนมากอะเจอแบบนั้นนะก็คิดกลัวเรื่อง อันตรายจากอาชญากรหรือพวกโจรผู้ร้ายมากกว่าใช่ไหม เขาก็เดินไปสำรวจ ห้าทุ่มเดินไปสำรวจประตูหน้าต่างล็อกก่อน ล็อกความแน่นหนาของทางเข้าเนาะ แล้วก็ พอเขาสำรวจเสร็จเรียบร้อยนะก็ กลับมานั่งที่เตียงกับ มานอนมาระวังตัวก็ ถืออาวุธเก็บไว้ข้างตัวประมาณนั้นอะไรเงี้ย คือก็คือ มีดพระอะไรทำนองนั้นนะเนาะ เพื่อป้องกันพยานอันตรายด้วยว่าดึกแล้วเขาคงไม่มีทางเลือกจะไปไหนหรือว่า ยังไงได้เพราะว่าคนเคาะประตูเสียงดังใช่ไหม แล้วเขาก็ตะโกนมาถามว่าใครก็ไม่มีเสียงตอบรับ เขาก็ ทางเลือกบางคนก็ไม่เหมือนกัน <coughs> ซึ่งส่วนใหญ่นะ จะเดินไปล็อกประตูหน้าประตูหน้าต่างให้แน่นหนาไม่ให้สิ่งภายนอกของคนภายนอกเข้ามาได้ทำนองนั้นนะ ท่านก็นอนเล่นนอนระวังด้วยความเหนื่อยจากการย้ายของนะท่านก็ว่านะ ก็เผลอหลับเข้าไป มารู้สึกตัวอีกทีเหมือนมีคนยกมือขึ้นยกมือท่านขึ้นลอยนะยกมือแล้วก็ปล่อยลงปล่อยทิ้งลงลงเตียงนะ ตุ่มเนี่ยใช่ไหม ยกมือแล้วก็ปล่อยทิ้งลงเตียงตุ่มก็ ท่านก็ ไม่ได้ว่าอะไรก็ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะท่านเล่าว่ามันรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกแบบขัดขืนไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่มีแรงสู้หรือไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่มีแบบคล้ายครึ่งหลับครึ่งตื่นหรือว่าแบบแนวแบบว่าอึดอัดอ่ะ คือขยับตัวไม่ได้แบบหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้พูดง่ายๆพอสักพักก็ไปยกขานะยกมือแล้วก็ไปยกขาท่านยกขาท่านขึ้นลอยนะ หล่นลงพื้นวางทิ้งหล่นลงพื้นนะ พื้นพื้นเตียงเนาะ ก็ยกขึ้นนะท่านก็รู้แล้วว่า ไอ้นี่ไม่ใช่คนนะเขาบอกนี่มันเป็นผีนะ <laughs> เพราะว่า ก็รู้นะคิด สมองรับรู้นะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะคือจะด้วยอำนาจของผีหรืออะไรเงี้ยมัน มันจะเข้าอามเข้าสิงก็ไม่รู้เนาะ แบบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โดนผีแบบยกแขนเล่นยกขาเล่นอะไรเงี้ย แบบพยายามขืนก็ขืนไม่ได้นะมองนั้น เสร็จแล้วก็ ขออนุญาตทำน้ำ เสร็จแล้วนะจากที่มันยกแขนยกขาท่านเล่นนะ ทีนี้จะเข้าอำนะเข้าอำก็จะเข้าสิงนะพูดง่ายๆเข้าทับตัวจะเข้าสิง ด้วยความเป็นคนแบบ ไม่รู้จะทำไงเนาะ ท่านก็ รวบรวมพละกำลังรวบรวมสติรวบรวมอะไรเงี้ยก็ท่องพุทโธพุทโธพุทโธใช่ไหม ท่านก็เล่าให้ฟังนะ ท่องพุทโธพุทโธพุทโธ ท่องจนร่างกายเริ่มฟื้นขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนหลุดพูดง่ายๆ ท่องจนหลุดแต่เสียงหมาก็ยังหอนโหยหวนอยู่รอบบริเวณนั้นนะ ท่านก็ไม่รู้ยังไง พอหลุดมาก็ยังท่องพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยเพื่อด้วยความระแวงระวังนะ ก็คว้าเสื้อกันเสื้อกันหนาวคว้าเครื่องแต่งตัวนะ ออกไปขับรถ ออก ออกจากบ้านตรงนั้นนะ ขับรถออกไปก็ไปจอดตรงที่มีแสงไฟนะแสงไฟสว่างสว่างไฟข้างทางหรืออะไรเงี้ยตรงที่มีบ้านคนเยอะๆด้วยความที่ดึกแล้วเนี่ยก็ไม่อยากรบกวนใครเงี้ยก็จอดก็ นอน บนรถเล่นนะเนาะ รอจนสว่างพูดง่ายๆ พอสว่างก็กลับกลับเข้าไป พอสว่าง กลับเข้าไปที่โรงเรียนก็ไปถามคนละแวกนั้นคนละแวกนั้นก็บอกว่าอาคารหลังนี้ ไม่มีประวัติผู้เสียชีวิตไม่มีอะไรนะ เขาบอกว่า แต่น่าแต่น่าจะมีอย่างหนึ่งคือเขาเอาไม้ตะเคียนไปทำเป็นอาคารพูดง่าย เอาไม้ตะเคียนไปทำเป็นอาคารเพราะเคยมีครูคนก่อนก็เคยโดนเขาว่าอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ค่อยดังเรื่องก็ไม่ค่อยดังเขาว่า เคยมีครูคนก่อนโดนแต่เรื่องก็ไม่ค่อยดัง ก็เขาบอกว่าน่าจะเป็น สาเหตุมาจากเอาไม้ตะเคียนไปทำฝาผนังทำเสาทำอะไรเงี้ย พอรู้แค่นั้นแหละว่าเออเขาก็ไม่รู้เนาะว่า เป็นบ้านพักไม้ตะเคียน พอรู้แค่นั้นแหละ ท่านอาจารย์ท่านนั้น หาที่ หาที่เช่าหาบ้านเช่าใหม่นะฮะ ก็ ย้ายบัดดลนะครับย้ายในในวันนั้นบัดดลเลยนะฮะเพราะว่า ด้วยความแบบ ไม่อยากอยู่กับผีนะ <laughs> พูดง่ายๆกลัวเรามันก็ต้องกลัวนะ ย้าย ย้ายในในบัดดลวันนั้นนะก็ว่านี่ก็คือเรื่องเล่านะเรื่องเล่าที่ได้รับฟังมาจริงๆนะฮะในอดีตนะครับ เอามาเล่าให้ฟังนะฮะเพื่อ เป็นวิทยวิท วิทยาวิทยวิทยาทานนะเป็นความรู้สนุกสนานเป็นเรื่องเล่ามาพูดคุยกันนะ ก็ จะไม่คุยมากนะครับผม ทีนี้ก็ พูดคุย กันมาสักพักหนึ่งนะฮะ ตามสัญญาเหมือนเดิมนะฮะก็จะให้พระคาถานะหนึ่งบทนะครับตอนท้ายนะฮะ ก็ เป็นพระคาถาที่ แบบใช้ได้ดีนะฮะมีพุทธคุณสูงนะครับผมพระคาถาบทนี้นะเป็นของคนจังหวัดชัยนาทนะครับให้ผมมานะฮะ ก็ ท่องนะโมก่อนนะครับผม ผมจะท่องนะโมเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการเคารพนอบน้อมนะต่อ ครูบาอาจารย์ต่อ พระภิกษุสงฆ์พระเกจิหรือเจ้าของคาถาอาคมทุกท่านนะ เพราะว่าคาถานี้เป็นเป็นคาถาสายขาวนะฮะ ก็ท่องนะโมนะฮะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะครับ คาถานี้เป็นคาถาแบบสั้นๆนะฮะ เป็นคาถาแบบสั้นๆนะ ท่องง่ายจำง่ายนะฮะ ผมเน้นหรือแนะนำให้เรียนคาถาแบบสั้นๆนะฮะถ้าคาถายาวมันจะมีอุปสรรคในการจำนะฮะ นะครับผม คาถามีว่าดังนี้นะครับ นะสิวังพรหมามะอาอุนะครับผมคาถาบทนี้เป็นคาถาแคล้วคลาดปลอดภัยนะคงกระพันชาตรีด้วยนะ เพราะว่า มาอุนี้ ส่วนมากจะเป็นคาถาอยู่ใน แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะคงกระพันชาตรีแล้วก็ เมตตามหานิยมนะ ผมจะท่องให้ฟังอีกสองครั้งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อให้แบบ เป็น เป็นเคสที่ผมเคยพูดให้ฟังนะ ก็คือ เป็นเคสเป็นความเชื่อนะส่วนตัวนะครับผม โอมนะนะสีวังพรหมามะอาอุนะครับ หรือ นะสิวังพรหมามหะมะอาอุนะครับท่องใส่กับมือลูบหัวหรือก็ ใส่แป้งตอนเช้าตอนอะไรผัดหน้าหรือ ท่องใส่น้ำล้างหน้าล้างตาได้หมดนะครับ ผมนะ ก็เป็นพระคาถาที่ จำง่ายนะทีจะให้ทีแรกว่าจะให้คาถาบทยาวๆนะเกิดการอุบัติเหตุนิดหนึ่งก็เลยเอาคาถาบทสั้นไปก่อน บทยาวก็มีนะฮะ ก็ เป็นพระคาถาแบบ คาถาบทนี้เน้นไปทางเมตตามหานิยมนะฮะผมว่านะ เมตตามหานิยมและแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับเพราะมีคำว่ามะมะอาอุนะครับผม นะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ ฟังผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ ขอกำลังแรงใจด้วยนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นะ ก็ มีอะไรก็ลงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบพระคุณครับผม